มาดูกันดีกว่าว่าถ้าเหล่าดาราได้เป็นผู้จัดซีรีส์สักเรื่องที่เกี่ยวกับอาหารและความรักเขาจะตั้งชื่อว่าอะไร
ถ้าป่านเป็นผู้จัดทำซีรีส์หนึ่งเรื่องใช่ไหมคะเราต้องตั้งชื่อเรื่องป่านจะตั้งชื่อว่ากินไม่พักรักไม่เบา เหตุผลที่ตั้งชื่อนี้เพราะว่าป่านรู้สึกว่าคน enjoy กับการกินอะเราก็จะกินไปเรื่อยๆกินแบบไม่พักใช่ไหมคะแล้วรักไม่เบาสำหรับป่านนะคะมีสองความหมาย ความหมายแรกก็คือรักเยอะๆรักมากๆกับอีกความหมายหนึ่งก็คือรักคนที่มีน้ำหนักตัวไม่เบาก็คือคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะนั่นเองค่ะ
ชื่อเรื่องว่านี่แล้วกัน กินอร่อยอีกหน่อยก็รักอ่าก็คือเหมือนกับว่าคนเราเวลาแบบพบเจอกันหรือว่าเปิดใจด้วยเรื่องอาหารใช่ไหมฮะอาจจะไม่ค่อยสนิทกันแต่พอกินกันความรู้จักคุ้นเคยไปเรื่อยๆก็คือได้กินของอร่อยก็มีความสุขใช่ไหมฮะพอพบปะสังสรรค์เริ่มรู้ใจกันก็คือกินอร่อยอีกหน่อยก็รัก
รักจุกๆแล้วกันครับ เพราะว่าความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมแต่บางทีเวลาถ้าเรารักมากไปอ่ะมันจะอึดอัดได้ มันจะอัดอั้นมันจะจุกๆนะฮะ
อิ่มแล้วรักเลย เมื่อคนเราหิวก็จะไม่บังเกิดความรักขึ้นทำอะไรก็จะหงุดหงิดงอน มีปัญหาตกเถียงทะเลาะวิวาท แต่เมื่ออิ่มแล้วอะไรอะไรมันก็จะทำให้มีความสุข ความรักก็จะบังเกิด อิ่มแล้วรักเลย
รักแน่นพุง <laughs> หรือไม่ก็รักแน่นอก เพราะว่าเหมือนเออคู่รักพากินกัน ซึ่งเอาจริงๆแล้วชีวิตเราทุกคนถ้ามีคู่รักแล้วชอบทานอาหารร่วมกัน และทำอาหารด้วยกันเนี่ย ความรักก็จะดีนะคะ strong แล้วก็ forever lasting ค่ะ
ตั้งชื่อว่า รักได้ไหมถ้าหัวใจหิวบ่อย <laughs> เพราะว่าเป็นคนกินเยอะมาก เป็นคนแบบกินจุกจิกอะกินได้แบบหลายมื้อสี่มื้อห้ามื้อได้เลย หรือขนมมาก็ได้เลยกินได้ทั้งวัน โอเคปะล่ะพี่จะไหวไหมถ้าหนูหิวบ่อยอะ
ตั้งชื่อว่าอร่อยกว่านี้ก็มีแค่เราค่ะ ก็เราทำให้เรานึกถึงที่คนที่เรารับทานด้วยไงคะคือคนที่เรารัก
ชื่อเรื่องว่า กินเราไหมอร่อยนะจ๊ะอ่าทำไมถึงต้องเป็นชื่อนี้ใช่ไหมชื่อมันก็บอกอยู่แล้วมันแบบเชื้อเชิญให้เขาเข้ามาดูเข้ามากินเราลองชิมเราอะไรอย่างเงี้ยก็ชิมเราไหมหรือกินเราไหมแน่นอนว่าอร่อยนะจ๊ะในเรื่องก็จะมีถึงให้สัมผัสถึงความอร่อยของรสชาติอาหารอะไรอย่างนี้มันอาจจะแบบสองแง่สองง่ามนิดนึงแต่แล้วแต่จะไปตีความแล้วกันครับว่าเป็นยังไง
ฟ้าอยากใช้ชื่อว่าเรื่องกินไม่แพ้ใคร เรื่องหัวใจดันแพ้เธอ เอ้ยได้ไหม ได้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 เอาจริงๆนะมันเหมาะกับเรื่อง Let's Eat เหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างตัวพระเอกตัวเมนเนี่ยเขาหูเขากินเก่งกินจุกินหนักมากก็คือไม่แพ้ใครเลย แต่ว่าในเรื่องของความรักเรื่องหัวใจเนี่ยก็ดันไปแบบตกหลุมรักนางเอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ คิดว่าน่าจะเหมาะ
ติดตามซีรีส์สุดอร่อยหอมความรักสุดฟิน รับรองสนุกแน่ เร็วๆนี้ทางเพจ True ซี เจ Creations